แล้วจะไปจมกับในนรกกับเขาเหรอ นั่นเรื่องของเรื่องนั้น ทำบุญแต่ได้บาป ไม่ใช่ว่าทำบุญได้บุญ ทำบุญได้บาป ไปเข้าวัดวารามก็ทำบุญทำกุศล เป็นอากัปกิริยาเหมือนกับนกเจ้านกขุนทอง แต่ว่าใจไม่ยอมเป็น ถ้าใจมีความเคารพจ้างก็ไม่กล้าทำผิด ไม่กล้านำสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐ เอาไปเล่นไป หัวไปลามกด้วยก็เป็นอย่างนั้น นั่นแหละพุทธเจ้า ตัดเลยนะ ตัดถึงกรรมตัวนี้หนักจ้าจ๋ากัน คือพูดถึงความเสื่อม นี่มันเสื่อมอย่างนี้ เสื่อมจากบุญจากกุศลบาปอกุศลเข้าครองในหัวใจของพวกเราชาวพุทธมันก็เลยเป็นอย่างนั้น มีความเสื่อม เสื่อมเพราะคบมิตรเลว เสื่อมเพราะพูดเล่นพูดหัว พูดตลกโปกฮา ดูเข้าใจอย่าง พูดตลกโปกฮาพูดเล่นพูดหัวพูดสนุกสนาน โดยไม่มีสติกำลังปัญญาใดๆเลย ไม่ว่าจะอยู่ทางโลกหรืออยู่ทางธรรม ไม่ว่าพระหรืออุบาสิกา เวลาพูด เมื่อขาดสติ บาปอกุศลก็เข้าครอบครองนครใจ รู้ได้ไงว่าตัวเองพูดถูก ถูกก็ถูกใจกิเลสที่มันไม่ถูกตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย นั่นก็เลยเอาหลักธรรมะที่เลิศที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้าไปเล่นตลกโปกฮา เอาผ้าเหลืองที่เลิศที่ประเสริฐเอาไปห่มเล่นเล่นละครเล่นอะไรตลกโปกฮา เห็นไหมกรรมหนักไหม ไม่เห็นพระพุทธศาสนาว่าเลิศว่าประเสริฐเลย พวกนี้เวลาตายแล้วหมดโอกาสที่จะขึ้นสู่สุคติภูมิ มีแต่ทุคติภูมิทางนั้น มีแต่จมกับจม ภาวนาให้มันถึงนะภาวนาให้มันเห็นดิ ว่าดูศาสนาอื่นเขาสิเขาเคารพขนาดไหน มีไหมล่ะที่จะเอาศาสนาเขาไปเล่นตลกอ่ะ มีแต่กราบเทิดทูนพระผู้เป็นเจ้าของเขาว่าทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพเลิศประเสริฐ เห็นไหมล่ะ ถึงเขาจะไม่รู้ถึงเขาจะไม่เห็นแต่เขากราบศาสดาเขาอะ ของเรานี่โอ้ รู้เห็น ได้ทำบุญตักบาตรแทบทุกวันแต่นำสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐดึงลงมาโน่นเอามา เหยียบย่ำทำลาย อยู่ในกองมูดกองคูถคือเอามาเล่นตลกโปกฮา เล่นละครบ้าง เล่นพวกหมอลงหมอลำบ้างดนตรีบ้างสารพัดที่จะเล่น หนักนะการที่ถึงลูกนั่น ภาวนาให้มันถึงนะนี่ไม่ได้ว่า อุบาสกอุบาสิกาหรือใครใดทั้งสิ้นนะพูดให้ฟังเป็นกลางที่สุด พูดให้ฟัง ถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีใครพูดไหมล่ะ ก็ไม่กล้าพูด นั่น กลัวพวกดา ลาไม่มากราบมาไหว้กลัวไม่ได้รับสักการะความสรรเสริญเยินยอ ลูกลองคิดดูดิ มีแต่ก็นี่ดารามาแล้วทำกฐินใหญ่ผ้าป่าใหญ่สร้างนู่นสร้างนี่ดารามาปั๊บไปที่ไหนคนแห่แหนเข้ามาดูกล้าตำหนิเขาไหมล่ะ กล้าพูดให้เขาฟังไหมล่ะกล้าเทศบอกเขาไหมล่ะ น่าสงสารไม่ใช่อะไรหรอกเขาก็ทำบุญอยู่ นั่นแหละไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำบุญแต่เขาก็ไม่รู้บุญ ว่าเป็นยังไงทำบาปอยู่แต่ก็ไม่รู้บาปว่าเป็นยังไง ถือพระพุทธศาสนาอยู่แต่ก็ไม่ทราบว่าพระพุทธศาสนาเป็นไง นั่นเรื่องของเรื่องมันแต่เราก็เคยเป็นมาก่อน แต่เราเป็นมาไม่หลายปี นับได้ไม่กี่ปี พอรู้แล้วก็ค่อยออกค่อยถอนเรื่อยๆค่อยออกค่อยถอนไปเรื่อยผลสุดท้ายก็โค่นความชั่วชายลามกเจกเปรตเข้าสู่คุณงามความดี นั่นเรื่องของเรื่องมันไม่มีที่ต้องติตัวเองเลยเรานี่หาทางออกตลอดไม่มีใครสอนมีแต่ พระพุทธเจ้าเท่านั้นคือหลักธรรมะของพระเจ้าที่สอนเรา ไม่มีครูบาอาจารย์สอนด้วย ถ้ามีครูบาอาจารย์สอนอยู่เราก็คงไม่กล้าทำชั่วตั้งแต่เป็นเด็กนู่น นี่ก็ภาษีภาษาอะไรก็พระ ในสมัยก่อน ถ้าไม่ใช่พระผู้ที่สร้างสมอบรมบารมีมาจริงไม่มีนะที่จะสอน คนนั้นคนนี้ให้มีอรรถมีธรรมได้ เหตุเวทหาอยู่หากิน หอนวอกวอกอยู่นั่นแหละ ผู้นี้กรรมหนักไหม ผู้นี้ไม่สามารถ ที่จะงอกงามได้ในพระพุทธศาสนา พระที่เทศพระเวทเทศเลเทศเสียงพวกนี้เวลาตายจมในมหาอเวจีนรกนรกขุมที่มันลึกสุด นี่เป็นข้าลูกกรรม ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นนะ มีความประมาทนี่ ไม่มีความเคารพยำเกรงใดๆเอาธรรมะของพระเจ้าที่เลิศที่ประเสริฐไป ลองลำทำเกงหาอยู่หากิน ถ้าเป็นบาสุติการเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่นี่พระเราเป็นผู้ทำ กี่ภพกี่ชาติกี่พุทธันดรล่ะ กว่าที่จะ ออกมาจากมหาอเวจีนรก ปากเน่าปากเหม็นปากยืดปากยาวสารพัดอยู่นั่นกี่ภพกี่ชาติ ไม่มีวันจบสิ้นเพราะเขาไม่เชื่อนี่ หลวงปู่ก็สักแต่ว่าพูดเนี่ยใช่ไหมล่ะเพราะไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานี่ มันก็พอกันนั่นแหละถ้าเกิดไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส เกิดขึ้นก็มีแต่ทิฏฐิมานะมันเต็มอยู่ในหัวจิตหัวใจนั่น นั่นเป็น อย่างนั้น มันไม่ได้มีนะ ที่จะบอกว่างอกงามในพระพุทธศาสนา มีแต่จมก็จมจมก็จม พระกลุ่มนี้แหละ พระกลุ่มนี้เป็นผู้ทำลายศาสนา เทศเก่งขนาดไหนก็ตาม คนหัวเราะ สนุกสนานสาธุการขนาดไหนก็ตาม หากไม่มีบุญไม่มีกุศล เท่ากับธรรมะเพียงบทบาทเดียวเพื่อละเพื่อวาง ดูแต่เข้าใจด้วย สนุกสนานในการเทศหัวเราะมีคนมาฟังเทศเยอะเวลาไปที่ไหนสนุกสนานอะไรก็ตาม ไม่มีอานิสงส์เลย ธรรมะเพียงบทบาทเดียวทำให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายอานิสงส์มากจนประมาณไม่ได้ นั่นแหละธรรมะของพระเจ้าที่แท้เป็นอย่างนั้น นั่นพระพุทธเจ้านี้ตั้งศาสนาขึ้นไม่ได้เป็นเจ้าลัทธิ ไม่ได้ตั้งศาสนาขึ้นเพื่อเป็นเจ้าลัทธิเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเด่นดอก พระพุทธเจ้าตั้งศาสนาขึ้นเพื่อสอนจัดโลกให้ละให้วางโดยถ่ายเดียวโดยถ่ายเดียวนี่หลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่จะให้ทะเยอทะยานอยาก ออกเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้ เป็นเจ้าพ่อออกน้ำมนต์ เป็นเจ้าพ่อเป็นพระไอ้ผู้มีวิชาอาคมที่ขลัง มันไม่มีในหลักคำสอน ในเวลาตายเลือดไปไหนล่ะก็คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีแบบนี้ มันจะได้บุญได้กุศลยังไงก็จะถามพระ พร้อมอุบาสกอุบาสิกาทั่วโลกนี่ ก็เดี๋ยวนี้เราพุทธศาสนานะ ไม่ใช่ศาสนาเปรตศาสนาผีศาสนาฤาษีศาสนาพญานาค เราก็ต้องทำตามหลักคำสอนที่ ถ้าไม่ทำตามหลักคำสอนแล้วก็จะว่าเราเป็นชาวพุทธได้ยังไง นั่นเรื่องของเรื่องมัน ในสมัยก่อนเราก็ไม่รู้แต่ก็แปลกนะ เราไม่เคยเซ่นไหว้บวงสรวง ไม่เคยนับถือผู้ผีปีศาจเป็นอาจารย์แปลกนะ